สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 16 มีนาคม 2567 มื้อเฮง มื้อปัง มื้อดัง มื้อรวยจ้า เป็นจังใดแน่เนาะ ผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดัง ผู้ใดฝันได้ตัวแดงจึ่งขึ่ง อย่าลืมเม้นใต้คลิปมาเว้ามาฝากมาต้อนกันแน่เด้อจ้ะ แนวทางเนาะ คลิปนี้สาวบ้านนามีตัวเลขโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ทาง อ.ปากช่อง อ.ปากช่องโคราชนี่เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนา อย่าลืมว่าซั่นว่าโค้งสุดท้าย ถ้าว่างมีเวลาให้ลงให้พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังแน่ว่าซั่นว่า เพิ่นฟันมาโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ กะมีเบอร์โทรให้ติดต่อพร้อม ถ้าเป็นผู้ใดอยากติดต่อทาง อ.ปากช่องได้โดยตรง โทรตามเบอร์โทรเลยเด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นกะย้ำว่าโค้งสุดท้ายแน่เด้อพะนะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งโค้งสุดท้ายแล้วก็ต่องวดพร้อมจ้ะ กะเป็นงวดแรกเด้อค่ะเด้อ งวดแรกของ อ.ปากช่อง ที่นำตัวเลขให้สาวบ้านนามานั่งเว้าแว่ๆ แว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง บ่แน่จ้ะ เพิ่นอาจจะงวดต่อไปเรื่อยๆ ถ้าตัวเลขเดินดีเพิ่นอาจจะให้สัมภาษณ์ก็ได้เนาะค่ะเนาะ แต่บ่เป็นหยังค่ะ คันมีตัวเลขมาเว้ามาฝากมาต้อนจังใดสาวบ้านนาก็หยิบยกมาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังคือเก่าจ้ะ อย่าลืมเด้อ มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นจ้ะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน มื้อนี้มื้อเฮงมื้อปังมื้อดังมื้อรวย คิดดีทำดีพูดดี ตื่นเช้าขึ้นมาก็ยิ้ม อาบน้ำแต่งตัวสวยๆ ทาปากแดงๆ จ้ะ วันนี้เป็นวันดีนะ วันที่ฉันโชคดี วันที่ฉันจะได้เงินล้าน จับเงินล้านเงินแสน วันที่จะถูกหวยรวยเงิน เว้าดีคิดดีจ้ะ แม่นว่าผู้อยู่บ้านเว้าจังใดกะให้หูทวนลมไว้ก่อนเด้อจ้ะ นั่งยิ้มงามๆ รับทรัพย์จ้ะ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ให้แบบเว้าดีคิดดี ให้ได้รับเงินจ้ะ เอ้า บ่เว้าหลายใหญ่ไป ไปเบิ่งตัวเลขจาก อ.ปากช่องว่าเพิ่นส่งตัวเลขมาให้ตัวใดแน่ เป็นโค้งสุดท้ายนะจ๊ะ ไปเบิ่งพร้อมๆ กันเลยจ้า นี่จ้ะ เป็นตัวเลขโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ทาง อ.ปากช่องเพิ่นได้ส่งมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง อย่าลืมเด้อว่าซั่น สาวบ้านนาเอ้ยว่าซั่น ลงให้พี่น้องแฟนช่อง FC เพิ่นเบิ่งแน่ว่าซั่น กะเลยหยิบยกจ้า มื้อนี้กะมื้อเลขออกแล้ว เพิ่นฟันให้บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวแค่นั้นจ้า พิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุน เพิ่นว่าเพิ่นกะกำชับอยู่จ้านี่ เอาลงในช่องนี้เด้อ สาวบ้านนาพะนะจ้ะ กะตามนี้เลยจ้า เพิ่นฟันให้ในงวดวันที่ 16 มีนาคม 67 เนาะค่ะ โค้งสุดท้าย บนนี่ฟันวิ่งเม็ดเดียวโตเดียวโคโล เลขวิ่งเพิ่นจะฟันเม็ดเดียวพี่น้อง สำหรับ 3 ตัวบน 594 ฟันให้ตัดให้เล่น 94 เม็ดเดียวโตเดียวโคโลจ้า เลขล่างวิ่ง 4 คือกัน ฟันให้ 74 ตัวเดียวเด้อพี่น้อง ขอให้โชคดีทุกท่านครับ คนปากช่องเนาะค่ะ ผู้ใดอยากติดต่อเพิ่นตามเบอร์โทรได้เลยจ้า 0931414619 0931414619 จ้า อันนี้โค้งสุดท้ายเพิ่นเด้อจ้า เดี๋ยวสิไปเปรียบเทียบเนาะค่ะ ต่องวดกับโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจเด้อค่ะ เปรียบเทียบเนาะค่ะ ให้เบิ่งว่าเป็นตาลงทุนบ่ค่ะ กะยังย้ำคือเก่าล่ะ เป็นงวดแรกจ้ะ พิจารณาเบิ่งก่อนก็ได้เนาะ ถือว่าเลขที่เพิ่นให้ลงทุนน้อยหางคือโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ เพิ่นบ่ให้หลายตัวพี่น้อง เข้าก็เข้าตึมตั้มโลดเพิ่นว่าเนาะจ้ะ เอาค่ะ เดี๋ยวสิไปเปรียบเทียบถึงสองใบให้เบิ่งค่ะ ถึงโค้งสุดท้ายแล้วก็ต่องวดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนเนาะค่ะ ตัวเลขทางอัน อ.ปากช่องเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้มาต่องวด บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง สองใบนี่จ้ะ ที่สาวบ้านนาประกบมันมาให้เบิ่งนี่เด้อค่ะ ในงวดวันที่ 16 มีนาคม 67 ชุดเต็มวิ่งบนฟันไปที่ 4 จ้า สองตัวบนเนาะค่ะ มี 40 45 47 48 49 04 54 94 แล้วก็ 44 จ้า แต่ว่าเพิ่นแยกให้เด้อพี่น้อง เพิ่นฟันให้ 47 กับ 94 จ้ะ เน้นๆ สามตัวบน มี 547 594 794 จ้า อันนี้ชุดบนเด้อจ้า สำหรับชุดล่าง ฟัน 4 คือเก่าค่ะ วิ่ง 4 รูด 4 ได้เลยจ้า เลขบ่ทิ้งกันจ้า ทั้งบนทั้งล่าง จับให้มี 40 45 47 49 44 04 54 74 กับ 94 จ้า แต่ว่าเพิ่นเน้นๆ ให้ 04 74 กับ 94 เด้อค่ะ กะเน้นตัวเดียวกันคือเก่า แต่ข้างล่างเพิ่นให้ 04 เน้นๆ จ้า เลขที่ไม่มาด้วยกันข้างล่าง มี 1 มี 2 มี 3 มี 6 มี 8 ที่ไม่มาด้วยกันเด้อจ้ะ อันนี้เป็นเลขชุดเต็มจ้า ทางคนปากซองพุ่นละจ้า ที่เพิ่นนำมาแบ่งปันเนาะค่ะ แต่เพิ่นกะฟันโค้งสุดท้ายให้เบิ่งอยู่จ้ะ ต่อไปเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ อันนี้เป็นชุดโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้อง ที่เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนามื้อนี้จ้ะ วิ่งบนเพิ่นฟันไปเลยค่ะ 4 เม็ดเดียว จับให้สามตัวเม็ดเดียว 594 ตัดให้ 94 โตเดียวโคโลจ้ะ สำหรับเลขล่างวิ่ง 4 คือกัน ตัดให้เม็ดเดียวคือ 74 74 เม็ดเดียวโคโลพี่น้อง ขอให้โชคดีจงเป็นของท่านทุกคน สาธุจ้ะ ติดต่อช่องทางโทรหาเพิ่นได้ที่ 1414619 0931414619 จ้า คนโคราชบ้านเองก็คือคนทางปากช่องเนาะจ้ะ ก็เป็นสูตรหวยคำนวณ มีเข้ามีหลุด เพิ่นก็นำมาเป็นแค่แนวทางเด้อจ้ะ ไปพิจารณาเบิ่งวัดดวงไปเลยจ้ะ เม็ดเดียวบน เม็ดเดียวล่างจ้ะ ไปกลับนำแน่เด้อพี่น้องค่ะ ไปบ่กลับตับแตกเด้อจ้า หยิบยกมาเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ก็ยังย้ำคือเก่าล่ะค่ะ ทุกอย่างแล้วขึ้นอยู่กับดวงเนาะพี่น้อง ใส่ดุลพินิจคิดหลายๆ ก่อนสินำไปลงทุนจ้ะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงเด้อค่ะ ค่ะ ก็ตามนั้นเลยเด้อจ้ะ สำหรับตัวเลขคนปากช่องหรือ อ.ปากช่องจ้ะ ก็ถือว่าเลขเพิ่นน้อยหางเด้อค่ะ โค้งสุดท้ายเพิ่นให้มาน้อยหางอยู่จ้ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจ เพราะมีตัวเลขต่องวดที่สาวบ้านนาย้ำให้ฟังเนาะค่ะ ว่าเพิ่นปล่อยมาจั่งใด แต่ว่าเลขที่เพิ่นปล่อยมาต่องวด ทั้งบนทั้งล่าง เลขคล้ายๆ กัน เลขบ่หลายหาง หรือว่าสายวิ่งเนาะค่ะ เลขเพิ่นวิ่งเพิ่นนี่ เพิ่นบอกว่าแม่นคัก ยังไม่หลุด คือเพิ่นฟันให้บนล่าง 4 ตัวเดียวโคโล ถ้าผู้ใดมีเด็ดๆ ดีๆ ดังๆ สามารถจับไปวิน 4 ได้เลยจ้า นั่นล่ะค่ะ มักคลิปนี้อย่าลืมเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ๊งๆ แชร์ออกไปให้เห็นหลายๆ คนจ้า นั่งยิ้มสวยๆ รับเงินล้านเด้อมื้อนี้ เงินแสน เงินล้าน เงินหมื่น ให้รับสู่ผู้สู่คนจ้า เอาพี่น้อง คลิปนี้ในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 สาวบ้านนากะบ่เว้าหลายใหญ่ไป ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่ผู้สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุ สาธุ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ